เวลาก็ผ่านมานานมากแล้วนะครับ ผมไม่ค่อยได้หยิบยกเรื่องราวประสบการณ์ความน่ากลัวสยองขวัญจากต่างประเทศมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันสักเท่าไหร่ ในวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีครับ เพราะว่าผมได้รับอีเมลมาจากเพื่อนคนหนึ่งในช่อง เพื่อนคนนี้ได้บอกเล่าประสบการณ์ในตอนที่เขามีโอกาสได้เดินทางไปทำงานที่ประเทศออสเตรเลีย ประเทศที่สวยงามอยู่ในความฝันของเพื่อนๆหลายๆคนที่คงอยากจะเดินทางไปกัน เพื่อนคนนี้ได้เดินทางไปทำงานที่นั่น และมีโอกาสได้เช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ บ้านที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า บ้านหลังนี้มันน่ากลัวมากขนาดไหน แค่ฟังเนื้อเรื่องย่อก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กัน รบกวนเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามารับฟังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับ อีเมลฉบับนี้ถูกส่งมาจากคุณฟรอป เป็นประสบการณ์โดยตรงที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง โดยเรื่องนี้ต้องย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณเกือบ3ปีที่ผ่านมา ในตอนนั้นคุณฟรอปมีโอกาสได้เดินทางไปทำงานอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียครับ สถานที่ก็คือเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศ ซึ่งด้วยความที่ไปทำงานเป็นระยะเวลานานทำให้เขามีความจำเป็นต้องมองหาบ้านเช่า และคุณฟลอปเองก็ได้ไปเจอกับบ้านหลังหนึ่งเข้าครับ เขาบอกว่าครั้งแรกที่ได้เห็นเขาเองก็รู้สึกชอบบ้านหลังนี้มากๆ สาเหตุก็เป็นเพราะว่ามันเป็นบ้านหลังใหญ่ที่ดูสวยมากๆเลยครับ บ้านสองชั้นสไตล์ทรงยุโรป ถูกทาด้วยสีน้ำเงิน หลังคาสีดำ ประตูหน้าบ้านถูกทาด้วยสีแดงเข้ม เป็นบ้านหลังใหญ่ที่ภายในค่อนข้างจะกว้างขวาง เมื่อเปิดเข้าไปด้านในก็จะพบกับห้องรับแขกทางด้านซ้ายมือ มีโซฟา ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครัน ส่วนห้องทางด้านขวามือนั้นจะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่น พื้นที่ด้านหลังบ้านเป็นส่วนของห้องครัว ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำ รวมถึงประตูที่สามารถเปิดออกไปที่สวนหลังบ้านได้ บันไดทางขึ้นชั้น2เป็นบันไดวนที่ทำมาจากสแตนเลส เมื่อเดินขึ้นไปที่ด้านบนจะพบกับห้องสองห้อง ทางด้านซ้ายมือเป็นห้องนอน มีห้องน้ำในตัว ส่วนอีกห้องทางด้านขวาถูกใช้เป็นห้องเก็บของ เมื่อเดินตรงเข้าไปตามทางเดินกลางจนสุดด้านใน ก็จะพบกับบันไดลิงที่ใช้สำหรับปีนขึ้นไปที่ห้องใต้หลังคาทางเจ้าของบ้านได้นำพาคุณฟรอปเดินทัวร์ไปตามจุดต่างๆนะครับ เมื่อดูจากสภาพโดยรวมแล้วคุณฟรอปคิดว่าบ้านหลังนี้คุ้มค่าแถมราคาค่าเช่าก็ไม่แพง เพียงเดือนละ 400 ดอลลาร์ออสเตรเลีย เมื่อตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ 8,500 บาทต่อเดือนเท่านั้น เขาเองพอจะจ่ายไหวครับ มันเลยทำให้สุดท้ายแล้วคุณฟรอปจึงตัดสินใจที่จะเช่าบ้านหลังนี้ หลังจากที่ทำสัญญาจ่ายเงินอะไรกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของบ้านก็ได้มอบกุญแจให้กับเขาครับ หลังจากนั้นคุณฟอบก็ทำการขนย้ายข้าวของสัมภาระเครื่องใช้ส่วนตัวเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ทันที โดยที่เขาเองเลือกที่จะพักที่ห้องนอนใหญ่ชั้น2ซึ่งจริงๆแล้วคุณฟอบบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นคนเรื่องมากอะไรนะครับ สามารถนอนที่ห้องรับแขกชั้นล่างก็ได้ เพราะว่าที่นั่นมีโซฟายาว สามารถนอนเหยียดได้อย่างสบายเหมือนกัน พักอยู่คนเดียวเขาจะนอนตรงไหนก็ได้ครับ แต่การที่เลือกนอนที่ห้องนอนหลัก ก็เพราะว่าจะได้เป็นสัดเป็นส่วน เผื่อว่าแขกไปใครมาจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย ด้วยความที่บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ห่างจากที่ทำงานพอสมควรนะครับ ตัวบ้านตั้งอยู่ในเขตชานเมือง ถ้าจะเดินทางเข้าไปในเมือง ต้องใช้วิธีการโบกเรียกรถแท็กซี่ หรือไม่ก็ใช้รถไฟ มีเพียงแค่2อย่างเท่านั้น หลังจากที่ขนย้ายข้าวของเสร็จ ในวันนั้นคุณฟรอปก็เดินทางเข้าเมืองเพื่อตรงไปที่ทำงาน เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นตลอดทั้งวัน จนเมื่อถึงตอนเย็นก็กลับมาขึ้นรถไฟเพื่อเดินทางกลับบ้าน ด้วยความที่ต้องขนย้ายข้าวของเข้าบ้านใหม่ บวกกับต้องมานั่งทำงานต่อตลอดทั้งวัน ทำให้คุณฟอบรู้สึกเหนื่อยล้าเป็นอย่างมากเลยครับ หลังจากที่ขึ้นรถไฟได้ไม่นาน เขาก็นั่งหลับไปแบบที่ไม่รู้ตัว ซึ่งในตอนนั้นคุณฟรอปก็ฝันทันทีครับ ฝันว่าตัวเองไปยืนอยู่บนถนนสายเปลี่ยวเส้นหนึ่ง ยืนอยู่ตรงกลางถนนเลยนะครับ เขากำลังก้าวเดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมาย แล้วอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังมาจากทางด้านหลัง คุณฟอบรีบหันหน้ากลับไปมอง และได้พบเข้ากับแสงไฟสีขาวสว่างจ้าจากรถบรรทุกขนาดใหญ่ พบว่ามันกำลังพุ่งเข้ามาหาด้วยความรวดเร็วเลยครับ ในฝันนั้นเขาตกใจจนร้องลั่นออกมา หลังจากนั้นคุณฟอบก็สะดุ้งตื่นครับ พบว่าตัวเองเดินทางมาถึงสถานีที่ต้องลงพอดี เขาจึงรีบลงจากรถและลืมความฝันนั้นไปเลย คุณฟรอปเดินเท้าตรงกลับไปยังที่บ้าน เมื่อไปถึงก็ทำธุระส่วนตัว อาบน้ำทานข้าวแล้วก็เข้านอน ซึ่งก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคุณฟอบเนี่ยเลือกที่จะนอนที่ห้องนอนใหญ่ชั้น2และด้วยความเหนื่อยล้าจากกิจกรรมตลอดทั้งวันทำให้หลังจากที่หัวถึงหมอนเขาก็นอนหลับไปอย่างรวดเร็ว หลับไปนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ต้องมาสะดุ้งตื่นเพราะมีเสียงบางอย่างดังขึ้นภายในบ้านคุณฟอบค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย และเขาเองก็ได้พบว่ามีเสียงอะไรก็ไม่รู้ดังลงมาจากห้องใต้หลังคาที่อยู่เหนือหัวของตัวเองเขาเองก็นอนลืมตาฟังเสียงนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งสิ่งที่ได้ยินมันทำให้เขาต้องแปลกใจอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเสียงที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเสียงเหมือนมีใครบางคนกำลังเดินไปเดินมาอยู่ด้านบนนั้น มันไม่ใช่เป็นการเดินแบบธรรมดาด้วยครับแต่เป็นการเดินที่ลงเท้าหนักๆเหมือนตั้งใจให้เขาได้ยิน ซึ่งในตอนนั้นก็ไม่ได้มีแค่เสียงการเดินเพียงอย่างเดียวแต่มีเสียงคล้ายกับของหล่นและก็อะไรก็ไม่รู้กระแทกกับพื้นอยู่เป็นระยะ มันดังวนไปวนมาอยู่แบบนั้น คุณฟอบเองเหลือบดูมองนาฬิกาพบว่าเป็นเวลาเกือบตี 4แล้วครับ ความรู้สึกในตอนนั้นตัวเขาเองไม่ได้คิดอะไรเลยครับ อยากจะลุกขึ้นไปดูอยู่เหมือนกันว่าเสียงที่ได้ยินมันดังมาจากไหนแต่ด้วยความขี้เกียจบวกกับความง่วงนอนเขาก็เลยเลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ นอนฟังเสียงนั้นต่อไปแบบไม่ขยับตัว จนสุดท้ายแล้วก็เผลอหลับไปอีกรอบ คุณฟอบมารู้สึกตัวอีกครั้งคือตอนเช้าเลยนะครับ เขาตื่นขึ้นมาในช่วงเวลาประมาณ9 โมง หลังจากนั้นเขาก็เลยทำกิจวัตรประจำวันอาบน้ำอาบท่าหาอะไรทานตอนเช้าแล้วก็เดินทางออกไปทำงาน พอถึงช่วงเวลาตอนเย็นหลังจากที่เลิกงานเขาก็แวะที่ห้างสรรพสินค้าซื้ออาหารรวมถึงของใช้ต่างๆแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้าน ก็ได้มีการทำอาหารทานข้าวดูหนังที่ตัวเองชอบ เวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เขามารู้สึกตัวอีกครั้งคือนาฬิกาลูกตุ้มประจำบ้านได้ร้องเตือนขึ้น มันส่งเสียงบอกครับว่าเวลาในตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนพอดี คุณฟอบเองก็เลยเก็บข้าวของทุกอย่างอาบน้ำอาบท่าแล้วก็เข้านอน และอีกเช่นเดิมครับด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานทำให้หลังจากที่หัวถึงหมอนคุณฟอบก็นอนหลับไปในทันทีซึ่งในคืนนั้นเขาฝันอีกแล้วครับ แต่ว่าสถานที่ในฝันไม่ใช่ท้องถนนเหมือนเช่นเมื่อวาน คุณฟอบฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังยืนอยู่ในบ้านหลังนี้เลยนะครับ เขากำลังยืนอยู่ที่โถงทางเดินกลางชั้นสอง ยืนจ้องไปยังสุดทางเดินมืดๆซึ่งในช่วงตอนแรกๆก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก เมื่อสายตาปรับเข้ากับความมืดได้มันก็ทำให้เขาได้เห็นว่าที่สุดทางเดินด้านในแถวๆกับทางขึ้นบันไดลิง มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังยืนหันหลังอยู่ เขาแต่งกายด้วยชุดสูทสีดำยืนนิ่งไม่ขยับตัว ในตอนนั้นด้วยความสงสัยครับคุณฟอบเองก็พยายามมองจ้องไปที่ผู้ชายคนนั้น และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักเหมือนว่าเขาเองก็เริ่มจะรู้ตัวครับ ผู้ชายคนนั้นก็เลยค่อยๆหันกลับมา สิ่งที่เห็นมันทำให้คุณฟอบต้องตกใจ เพราะว่าเขาได้เห็นว่าใบหน้าของผู้ชายคนนั้นดูน่ากลัวมากๆเป็นใบหน้าที่มีของเหลวสีแดงไหลออกมาจากดวงตา เขาค่อยๆฉีกปากยิ้มออกจนมุมปากเนี่ยเกือบจะถึงใบหู แล้วผู้ชายคนนั้นก็หัวเราะลั่นออกมา มันเป็นน้ำเสียงที่เย็นยะเยือกจนน่าขนลุก และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็ได้เกิดขึ้นครับ เพราะอยู่ๆเขาก็กระโดดพุ่งตัวเข้ามาหาคุณฟอบด้วยความรวดเร็ว คุณฟอบเองตกใจมากจนทำให้ตัวเองสะดุ้งตื่นขึ้นมา ความฝันนั้นมันเหมือนจริงจนทำให้เขาหวาดกลัว ตื่นขึ้นมาพร้อมกับเหงื่อที่ไหลท่วมตัวไปหมดดูเวลาในตอนนั้นเป็นเวลา 6 โมงเช้าพอดีครับ แต่ว่าคุณฟอบยังคงนั่งอยู่บนเตียงทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าสิ่งที่เจอมันคงเป็นเพียงแค่ความฝันเท่านั้น เขาอาจจะแค่เพียงเหนื่อยมากเกินไปและมันคงจะไม่น่าจะมีอะไร คุณฟอบพยายามลืมเรื่องทั้งหมดไปและเริ่มต้นทำกิจวัตรประจำวันตามปกติ ล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำทานมื้อเช้าแล้วก็ออกไปทำงาน เขาเองอยู่ที่ทำงานตลอดทั้งวันครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันที่มีความจำเป็นต้องทำงานล่วงเวลา ทำให้กว่าจะเลิกงานก็เกือบ 4 ทุ่ม หลังจากที่เลิกงานแล้วเขาก็รีบโบกเรียกรถแท็กซี่กลับมาที่บ้าน เมื่อกลับมาถึงคุณฟอบก็ไม่เสียเวลาครับ รีบทำธุระส่วนตัวและเข้านอนโดยทันที ในคืนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะหลับได้อย่างรวดเร็วเหมือนเช่นทุกวันแต่มันก็มีบางอย่างปลุกเขาขึ้นมาจนได้กลางดึกคืนนั้นคุณฟอบสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะมีเสียงดังลงมาจากห้องใต้หลังคาอีกแล้วครับ มันเป็นเสียงแบบเดิมๆแบบที่เขาเคยได้ยินในวันแรก เสียงคนเดินลงส้นเท้าหนักๆบวกกับเสียงของหล่นสลับกันไปมา แต่ในวันนี้มันแตกต่างออกไปตรงที่ว่า เสียงนั้นมันดังมากกว่าเดิม ดังสนั่นจนทำให้เขาไม่สามารถทนนอนต่อได้อีกต่อไป มันทำให้เขาหงุดหงิดเป็นอย่างมากครับ อยากจะขึ้นไปดูให้รู้แล้วรู้รอด ซึ่งในตอนนั้นเขาเองก็ยอมรับนะครับ ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องลี้ลับแต่อย่างใด คิดว่าอาจจะเป็นพวกขโมยที่ย่องเข้ามาเพื่อตั้งใจจะมาขโมยของในบ้าน คุณฟอบจึงตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียง หยิบไม้เบสบอลที่วางอยู่ใกล้ตัว เดินออกจากห้องและตรงไปที่บันไดลิงทันที แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับ เพราะเมื่อเขาเดินไปถึงที่บันไดกลับกลายเป็นว่า เสียงปริศนาเหล่านั้นก็เงียบหายไปเฉยๆ ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไหนๆก็เดินมาถึงตรงนี้แล้วครับ คุณฟอบเองก็ยังคงตั้งใจอยู่เหมือนเดิม เขาปีนบันไดแล้วก็เปิดประตูห้องใต้หลังคาออก ค่อยๆโผล่หัวขึ้นไปและกวาดสายตามองไปรอบๆ สิ่งที่เห็นมีเพียงความมืดสนิทครับ ความมืดที่มองไม่เห็นอะไรเลย คุณฟอบก็เลยใช้ไฟฉายที่ติดตัวมาด้วย เปิดมันและส่องออกไปรอบๆ ไล่จากทางด้านขวาไปยังทางด้านซ้าย ทุกอย่างก็ดูเป็นปกติ จนเมื่อแสงไฟไปสะดุดกับบางสิ่งบางอย่างที่มุมห้องด้านซ้ายด้านในสุด สิ่งที่เห็นในตอนนั้นมันทำให้เขาต้องตกใจอย่างสุดขีด ท่ามกลางความมืดของห้องใต้บันได แสงไฟได้ไปกระทบกับร่างของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังนั่งยองๆอยู่ ผู้ชายคนนั้นสวมใส่สูทสีดำเหมือนในความฝันไม่มีผิด แต่ว่าเขาหน้าตาเป็นปกตินะครับ ไม่น่ากลัวเหมือนอย่างที่เคยเห็น และเหมือนว่าเขากำลังนั่งรออยู่แล้ว เพราะเมื่อไฟฉายส่องไปโดนตัวแค่เพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้น จนทำให้ได้เห็นบางสิ่งที่ดูน่ากลัว เพราะว่าเสื้อผ้ารวมถึงร่างกายของเขาเต็มไปด้วยรูพรุนมากมาย คล้ายกับโดนยิงมา ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ปากเริ่มยิ้ม ฉีกออกเรื่อยๆ ฉีกออกจนเกือบจะถึงใบหู พร้อมกับส่งเสียงหัวเราะสุดน่ากลัว เหมือนอย่างที่เขาเคยได้ยินในฝัน ที่น่ากลัวกว่านั้น คืออยู่ๆ เขาก็พุ่งตัวเข้ามาหาคุณฟรอปอย่างรวดเร็วเลยครับ คุณฟอบเองตกใจจนร้องออกมาเสียงหลง หงายหลังตกบันไดลงมากระแทกเข้ากับพื้น แล้วก็สลบไปเลย เขามารู้สึกตัวอีกครั้งตอนเช้าเลยครับเวลาประมาณ 8 โมงซึ่งสิ่งแรกที่เขาทำทันทีหลังจากที่ตื่นขึ้นก็คือการสำรวจร่างกาย แต่ก็โชคดีครับไม่ได้พบความผิดปกติแต่อย่างใด มีเพียงแค่อาการมึนงงจากการที่หัวกระแทกกับพื้นเท่านั้นหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้คุณฟลอปบอกว่าตัวเขาเองไม่มีกระจิตกระใจที่จะไปทำงานที่นี่อีกแล้วครับ เขาตัดสินใจโทรไปขอลาออกกับหัวหน้าทันที ซึ่งทางหัวหน้าเองก็ไม่ได้ว่าอะไรครับอนุมัติให้ตามที่เขาต้องการ และด้วยความสงสัยและความอยากรู้ว่าบ้านที่ตัวเองเช่าอยู่มันมีอะไรกันแน่ คุณฟอบจึงตัดสินใจโทรกลับไปหาเจ้าของบ้านเพื่อสอบถามเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของมัน ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็ดูเหมือนจะไม่อยากจะตอบอะไรครับ พยายามบ่ายเบี่ยงเปลี่ยนเรื่องอยู่ตลอดเวลา จนคุณฟอบเนี่ยต้องถามย้ำอยู่หลายรอบ บอกว่าถ้าไม่เล่าให้ฟังเขาจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต บอกให้คนทั่วไปได้รับรู้ครับว่าบ้านหลังนี้มันมีผีสิงทำให้สุดท้ายแล้วเจ้าของบ้านก็เลยยอมเล่าให้ฟังว่า แท้จริงแล้วบ้านหลังนี้เขาซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งนะครับ เจ้าของคนเก่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่มีฐานะร่ำรวยพอสมควร เขาพักอยู่ที่บ้านหลังนี้เพียงลำพัง จนมีอยู่วันหนึ่งได้เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันขึ้น เพราะว่ามีขโมยขึ้นบ้าน ได้มีการต่อสู้ขัดขืนกันจนทำให้ขโมยคนนั้นยิงเขาจนเสียชีวิต หลังจากนั้นก็ได้นำร่างของเขาไปทิ้งไว้ที่ห้องใต้หลังคา เวลาก็ผ่านไปนานอยู่เกือบเดือนกว่าที่จะมีคนมาเจอสิ่งที่ได้ยินจากทางเจ้าของบ้านทำให้คุณฟอบขนลุกไปทั้งตัวเลยนะครับ เขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าบ้านที่เขาเช่าอยู่จะเคยเกิดเหตุการณ์ที่น่ากลัวแบบนั้นขึ้น ซึ่งทางเจ้าของเองก็ได้มีการคืนเงินมัดจำทั้งหมดให้กับเขา และได้ขอร้องครับว่าอย่านำเรื่องนี้ไปบอกให้คนอื่นฟัง ซึ่งคุณฟอบเองก็รับข้อเสนอนั้น หลังจากนั้นคุณฟอบก็เก็บข้าวของทั้งหมดย้ายออกมาจากบ้าน ซื้อตั๋วเครื่องบินและบินกลับมาที่เมืองไทยในช่วงค่ำของวันนั้นทันที เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้คุณฟลอปคิดได้เลยครับ ว่าการที่จะเลือกที่พักสักแห่งหนึ่งต้องผ่านการคิดอย่างถี่ถ้วน ว่าถ้าที่ไหนมันราคาถูกมากจนเกินไปต้องสงสัยไว้ก่อนเลยครับ ว่าที่นั่นอาจจะมีอะไรที่คาดไม่ถึงรอคุณอยู่ก็เป็นได้ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ต้องขอขอบคุณอีเมลฉบับนี้จากคุณฟลอปมาณที่นี้ด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกตื่นเต้นและขนลุกไปตามๆกันเลยใช่ไหมครับ ส่วนตัวผมเองผมมีความคิดเห็นว่าถึงแม้ว่าอาจจะยืนยันไม่ได้เต็ม 100% นะครับว่าบ้านพักราคาถูกจะมีของแถมเกือบทุกหลังแต่ฟังจากประสบการณ์ที่ได้รับการถ่ายทอดกันมาแล้วผมเชื่อว่าบ้านราคาถูกเนี่ยเพื่อนๆสงสัยไว้ได้เลยครับว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติอย่างแน่นอนเพราะไม่งั้นเขาคงไม่ปล่อยเช่าในราคาที่ถูกอย่างแน่นอนครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อสังเกตที่สามารถนำไปปรับใช้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ การที่จะเลือกที่พักสักแห่งหนึ่งยังไงก็ขอให้เพื่อนๆนึกคิดตรึกตรองดูให้ดีครับว่าที่นั่นมันมีแนวโน้มเป็นแบบนั้นบ้างหรือเปล่า เพื่อนๆล่ะครับฟังเรื่องนี้แล้วคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเรื่องนี้น่ากลัวไหมคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีประสบการณ์น่ากลัวสยองขวัญแล้วอยากจะให้ผมนำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังแบบนี้ ส่งประสบการณ์สุดหลอนของเพื่อนๆมาที่อีเมลด้านล่างได้เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปรบกวนเพื่อนๆครับ รบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ